เอฟ ซี ปราสาทเมืองสิงห์ อี พี สี่ อันนี้คือ เราเดินขึ้นมาจากบันไดนะฮะที่ผมอธิบายเรื่องขนาดของลูกนอนบันไดเมื่อ อี พี สาม ปราสาทเมืองสิงห์นี่จะเห็นว่า โครงสร้างนี่ไม่มีเสานะเป็นผนัง ที่เขาเรียก walling ที่รับน้ำหนักได้ โดยศิลาแลงศิลาแลงก่อนจะเป็นศิลาแลงก็คือดิน แล้วเอามามาขนาดเป็นก้อนๆเอามา วางไว้มันจะแข็งก็มาเรียงได้ เหตุผลที่จะต้องมีปูนฉาบเดี๋ยวนี้เขาเรียกปูนฉาบ มายุคโบราณหรือยุคเป็นพันปีที่เรียกเขาเรียกสอปูนนะฮะอันนี้คือปูนฉาบที่ยังหลงเหลืออยู่นะที่ยังไม่หลุด ไปเพราะว่าโดนแดดโดนฝนพันกว่าปีแล้วเหลือเพียงแค่นี้บางส่วนที่กรมศิลปากรก็ทำมาให้ดูว่ายุคก่อนนั้นมีการฉาบปูนหรือการสอปูน ปูนยุคนั้นจะเป็นปูนเปลือกหอยนะไม่ใช่ปูนซีเมนต์แบบยุคนี้นะฮะ ความแตกต่างของผิวศิลาแลงที่จำเป็นจะต้องมีการ ฉาบปูนหรือการสอปูนก็คือ ผิวศิลาแลงนั้นความเรียบและการแต่งให้เรียบไม่สามารถทำได้เหมือนกับ หินทรายที่ใช้ทำปราสาทหินต่างๆในภาคอีสานและดินแดนอื่นนะฮะ ที่นี่จะไม่มีหินทราย จะใช้ศิลาแลงแล้วก็ มันไม่สามารถตัดแต่งหรือว่าขัดให้เรียบได้เหมือนหินทราย จึงจำเป็นต้องสอปูนหรือฉาบปูนตกแต่งไว้ เวลาผ่านมาพันกว่าปีโดนหินโดน โดน แดดโดนน้ำฝนโดนอะไรก็จะหลุดไปเกือบหมดที่เหลือนี่ก็จะเหลือเพียงเล็กน้อย บางส่วนกรมศิลปากรก็มาทำไว้ให้ดูว่า เมื่อครั้งโบราณนั้นจะเป็นเช่นนี้หากยังครบสมบูรณ์หรือเราย้อนอดีตไปดูได้ทันผมรับรองได้เลยว่า ผิวสอปูนหรือผิวฉาบปูนที่นี่ต้องมีความงดงาม อย่างยิ่งเลยทีเดียวติดตามกันต่อไปครับปราสาทเมืองสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีจ้า